วิเศษ จังหวัดอ่างทอง พร้อมด้วยนางเอกเสียงพริ้ว น้องหมิวเข็มจิรานะครับ
เขานั่งไม่ได้แล้ว
ศึกแชมป์รายการบทเพลงสี่สมัย
คิดถึง
บุพเพนำพาให้พบการดา
เสียงปรบมือคือกำลังแรงใจครับพี่น้อง
คนดี แม่โฉม พระทูเนื้อทีโปรดปราณีเถิดนา รักจริงประจำที่พูดย้ำคำสัญญา ไม่กิ้งไม่กอกไม่ไก่กาทุกคำสัญญามีเยื่อใย
คุณสุเชาวมหาบุรักษ์หน่อยสุเชาว
กลัวรักลมลมเพลิกลมโรเล กลัวพี่ยึกยักโยเย เบื่อคนโลเลเหลือหลาย ที่ให้สัจจาที่พูดมาหามีไหม
อะไร
เดี๋ยวพี่ก็จูบแล้วเปลี่ยนใจ แล้วก็ลาไกลไปจากกัน
แม่นิ่มมาน้อง แม่ชมยงน้องเยา พี่บอกเลิฟอยู่วังรวมเยาโปรดฟังพี่เว้า ไม่ตาหวาน
มาบอก love you
ครับผม
ก็ต้อง love you ไปนานๆรักจริงแล้วก็มาขอกัน อย่าให้เจ็บกันต้องช้ำใจ
หญิงอื่นไม่แค่จะรักกันแค่เพียงคุณ
จริงนะ
ถ้าหากมีใจมาเจือจน
ขอบคุณครับสำหรับรางวัล
ใช้นามสกุล ชิดไกล ขอจุ๊บในอยนะ
อุ้ยตาบ้า
ครับ
พูดไม่อา
ถ้าให้
ย
พี่จุ๊บจะเปลี่ยนใจ
ไม่ขอรักใครนอกจากคุณ
จริงหรือเปล่า
พี่เจ้าชู้หรือเปล่า
คุณสุชาวมหารักด้วยครับคุณสุชาว
พี่เจ้าชู้ที่ไหนเรา ทุกวันนี้พี่ก็มีแต่เจ้าแค่เพียงผู้เดียว
สัญญาแล้วนะ
แก้สัญญา
แสดงว่าไม่มีใครแน่นอน
ไม่มีนี่ยิ่งตอนนี้จะบวชจะไปมีใครหรอกฮะ
เอาเขาไปอุ้มหมอนด้วยนะ
ไปจริงเปล่า
ไปสิ
ไม่นิ่มมานงไม่ชมยง น้องเยา พี่บอกเลิกอยู่รวมเยา โปรดฟังพี่เว้า ไม่ตาหวาน
มาบอก love you ก็ต้อง love you ไปนานๆรักจริงแล้วก็มาขอกัน อย่าให้เจ็บกันต้องช้ำใจ
รักกันแค่เพียงคุณถ้าหากมีใจ
ไม่ไม่นานนะ
นามสกุล ชิดกัน
ขอจุ๊บ
นะ
โอ๊ยตาบ้าช่าง ไม่อาย
ถ้าให้พี่จุ๊บ ไม่เปลี่ยนใจ
ไม่ขอรักใคร นอกจากคุณ
กับดาวร้ายฝ่ายหญิงครับน้องเนทหรือน้องกระต่ายเพชรอุมากรครับ
เดี๋ยว ทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
มันเรื่องอะไร
เรื่องอะไรเล่า จะมีอะไร
ว่าดูสิดู เอ้าทำได้ อะไรของพี่ฮะ
ใจเย็นก่อน
ช่างเสียนิสัย น้องสาว
ยังไง
มาแย่งคนรักของเรา
นี่
น่าอายไม่เล่าแม่เอ๋ย มานี่ อย่ามาเป็น
เดี๋ยวก่อน
เล่ เป็นกา ช่างไม่ขายหน้าเลยน้อง
ใจเย็นก่อน
หรือว่าความดีของพี่ไม่พอ เขาจึงมีของเป็นขาย
เจ้าทำแบบนี้
พี่ อะไรของพี่
เห็น พี่ไม่เหมาะ
ต้องยุ่งกับมัน
นี่เดี๋ยว ฟังพี่ก่อน
แหม ทำไม
ทำไม
ทำไมทำอย่างนี้ได้ยังไงยังไม่ทันบวชเลย
อะไร นี่ฟังพี่ก่อน เจ้าทำแบบนี้ เห็นพี่ไม่เหมาะคนเขา จะยกจะยาม
เกินไปแล้วโสภา
ว่าหยุดเถอะหนอ พี่ขอห้าม
ไม่หยุด
น้องจงหยุดพำเปิดเผย ไอ้เรื่องง่ายๆ
ทำไม
ขอให้สงบ
ถ้างั้นขอตบเสียเลยพี่
นี่เดี๋ยวก่อน
มาแล้ว
ใจเย็นก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยว
พบกับน้องอันน้องบอลครับศิลปินฝ่ายชายในทีมงานพร้อมด้วยนัทนี่ครับชุดเขียว
ว่าหยุดก่อน ฟังกล่าว ให้มันรู้ราวรู้เรื่อง ที่คุณคง แค้นเคือง พี่อยากรู้เรื่องเบื้องหลัง
แย่งฉันเนี่ย
มาแย่งผู้ชายมันขายขี้หน้า มันเอื่อมละอา เหลือเอ่ย
มองกูทำไม
ดูสิไม่อายแม่เอ่ย
เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่ฟังคำเอ่ยคำงา
ช่วยฉันด้วยนะ
มหน่อยเถิดนี่
ตา
ตอบพี่หน่อยหน่อย
ก็แย่งแฟนฉัน
ถามหน่อยสิว่ามาหลอกกันตรงไหน
ทุกตรง
นี่ถามหน่อยเถอะนี่นี่ตอบพี่หน่อยหน่อย
นี่
ถามหน่อยสิว่ามาหลอกกันตรงไหน นี่หลายคนน่าจะแช่ง
ทำไมอ่ะ
มึงมาแย่งผู้ชายให้หยุดเรื่องเลวร้ายเหนียวหลัง
พี่
ไม่ฟังคำเหมือนเอ่ยน้องเอ่ยไม่อาย นี่สั่งสอนในไฟ ไม่ฟัง
ว่าน้องเขาแล้ว
เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
จะมาเรื่องอะไรล่ะ ก็ดูสิเนี่ยสองท่านน่ะสิ นอกใจฉันน่ะ ไปยุ่งกับอีจอมยาน่ะแท้ที่จริงแล้วสองท่านน่ะคือแฟนฉันน่ะพี่
โอ้ พี่เดี๋ยวก่อน พี่คือจริงๆแล้วผมโสธะกับจองยาเนี่ยคือคบหาดูใจกันมาก่อนแต่นู่นน่ะเป็นแค่พี่น้องผมไม่ได้คิดอะไร
อะไรพี่น้องอะไร
เป็นพี่น้องเฉยๆเราสองคน
ไม่ต้องมาพูดมากเลย เมื่อวานยังลืมบ็อกเซอร์อยู่ในห้องอยู่เลย
แม่
จริงเหรอ
ลืมบ็อกเซอร์ด้วย
นี่จะไปลืมได้ยังไงเล่า
ขอบคุณนะครับมอบรางวัลให้กับเพลง
ไม่ต้อง
ก็ไม่ได้ยุ่งกันก็แล้วแต่เขาขี้ตู่ไป
คุณเสกทอง
นี่
พี่ดู
มึงอะห่วงแต่เรื่องผู้หญิง
ฮะ
เรื่องฝีไม้ลายมือนะมึงซ้อมมั่งหรือเปล่า
ใช่พี่
นี่พี่ไอเรื่องฝีไม้ลายมือเนี่ยผมก็ซ้อมอยู่แต่ตอนนี้มีเวลาอยู่กับแฟนก็อยู่กับแฟนไปก่อน
เฮ้ย
มึงมันเอาแต่ผู้หญิงซะแล้วอ่ะ
พูดอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกนะเว้ย
รอช่วยด้วย
และที่สำคัญเลยมึงเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้ด้วย
ครับพี่
โอ้
ฮะ
นี่พี่จะบอกเองให้นะ
ทำไมอ่ะ
ผู้ชายอย่างมันเนี่ยไม่สมควรจะไปมีความรักให้กับมัน
ทำไม
เพราะผู้ชายดีๆเนี่ยเขามีตั้งเยอะแยะทำไมเองไม่เลือกฮะเองสองคนทำไมไม่เลือก
อ่ะ โอ้ แล้วคนอย่างฉันรูปร่างอย่างฉันนะใครจะสนใจเล่า
อยากจะรู้ใช่ไหม
อยาก
ขวามือนู่น
โอ้โห
แม่แอคเลยครับถือว่าหุ่นดีแอคเลย
รอซะด้วย
ไอ้นัทเนี่ยนะ
ครับ
นี่แหละอ้าวไม่รู้อะไรซะแล้ว นี่แหละคนขับรถศรรามนะ
เออดีเหมือนกันจะได้ให้มันมาช่วยขับรถหน่อย
โอ้ทำไมอ่ะ เออมึงนี่
นะ
พี่
ไม่เอายังไงก็จะเอาคนนี้เนี่ย
อะไรไม่ได้ไม่ได้
นะ
ไม่ต้องมายุ่งเลย
เอ็งเป็นผู้หญิงเนี่ย กิริยาแบบนี้เนี่ยมันไม่งามใช่
อา มนชัยรับ
นะ
พี่
รางวัลนี้ด้วยในด้านข้างเวทีครับ ขอบคุณนะครับ
พี่
สำหรับพี่น้อง
หยุดทะเลาะ
อะไร
ที่มาทีเดียว
กันเดี๋ยวแล้วมาซ้อมฝีไม้ลายมือกันดีกว่า
นี่ไอเรื่องซ้อมก็เดี๋ยวค่อยซ้อมก็ได้เดี๋ยวก่อนก็ได้
พี่ ฉันเตือนพี่หลายครั้งเลยพี่ทำไมไม่เตือนไม่ฟังเลย
เตือนอะไรเรา จะเตือนอะไร
บอกให้อย่าอย่ายุ่งกับผู้หญิงมันไม่ดี
เขาก็ยุ่ง
เอาก็แฟน
เขาก็ยุ่งเหมือนแกแหละ
เออ
เออเวลามึงไปยุ่งที่นู้นที่นี่กูเคยว่ามึงไหม
เฮ้ย
กูไปกับมึงอ่ะ
มันไม่เถียงด้วย
นี่ทุกทุกวันนี้พี่รักเจ้าแค่เพียงผู้เดียวไอ้เรื่อง
สัญญานะ
นี่นี่นี่
พี่ให้สัญญาจ้ะ
นะ
ห้ามไปยุ่งเด็ดขาดเลยนะ
ไม่ยุ่งแน่นอน
นี่นี่น้อยๆหน่อยอีจอมยา
อะไร
เฮ้ยนี่พอแล้วไม่ต้องทะเลาะกันแล้ว
เข้ามา
เออ
นี่เอายิ่งกว่ามึงเนี่ยตัวต้นเหตุเลย
เออ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะมึงต้องซ้อมฝีมือเพลงดาบเพลงทวนให้พี่ดูถ้าหากว่ามึงไม่ได้เรื่องเรื่องเพลงดาบเพลงทวนนะเดี๋ยวมึงกับพี่เห็นดีกัน
ก็ได้พี่
ไปเอาดาบมาเลย
ก็ได้ถ้าพี่จะ
เออไป
เอา
ซ้อมดาบผมชนะ
เอาดาบมา
เอ๊ะ
มันห่วงแต่เรื่องหญิงนะ
มาเลยครับ
คิดมากเรื่องนี้เลย
เฮ้ย
ใครอ่ะ ไม่ใช่คนแถวนี้นี่
พี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมยังไม่ได้ทันหยิบดาบเลย
นี่คือแสนยานุภาพ แห่งพื้นแผ่นดินพม่าใต้ อยากจะขอผ่านเมืองหน้าด่านนี้เข้าสู่เมืองพม่าเหนือ ถ้าหากพวกท่าน ไม่อยากที่จะตายกลางสนามรบในวันนี้จงวางอาวุธไว้ซะและเราจะไว้ชีวิตให้พวกท่านทุกคน
เฮ้ย
เอาพี่
นี่เพิ่งจะบอกนะว่าเจ้ามึงเดินทางมาที่นี่เนี่ย
ทำไม
เขาหวังจะแย่งไอ้ชุดส้มนี่อีกคนนึงเนี่ย
เฮ้ย บ้าไม่ใช่เว้ย
พี่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แล้ว
เป็นห่วงเป็นห่วง
เรามาสงคราม
เฮ้ยสงครามมาแล้ว
ครับพี่
ยังไง
ฮะเอาอย่างนี้หน้าที่เนี้ยผมมารักพี่ที่สุดเลยในเมื่อเกิดศึกเกิดสงคราม
ไอ้น้อง
ครับผม
จะทำไง
มีอะไรต้องอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้น
เออ
พี่รับหน้าไปก่อนเดี๋ยวฉันพาผู้หญิงนี่เองไปก่อนเถอะ
เฮ้ย มึงนี่โห
เออ
ไปไป
ว่าไง
ตัวจริง